แม่นอีหลีบ่ แม่นอีหลีบ่ เอามา มา ไปดูกันเลย มา เพิ่นว่าออกทุกงวด เจ๊กล้วยปากแดง เจ๊กล้วยคนมีเซนส์นะครับ นานๆ มาที ตามจนได้ละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ มาแล้วนะครับ กลับมาแล้วเจ๊กล้วยปากแดงคนเดิมนะครับ ไม่ได้ตามมาร่วมปีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้มาแล้ว ตามถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ได้มาเยี่ยมเยือนกันนานนี่ครับ เจ๊กล้วยยังปากแดงเหมือนเดิม เห็นว่า สวัสดีครับ
เฮ็ดไส้กรอกจ้า
เฮ็ดไส้กรอกจ้า
ยอดไส้กรอก ยอดถึงทะลุ 5,000 ค่อยที่บอกเลข
เนี่ย ยอดขายไส้กรอกอะ
บ่ ถ้าเฮ็ดให้ยอดทะลุ 5,000 ที่บอกเลขเลย
โอ้ นี่แล้ว คนมีตัวเด็ดเพิ่นก็เล่นโตจังซี่ล่ะ เล่นโตจังซี่ล่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นแม่นแท้เด้ล่ะ เอาไปพุ้นแล้ว เดี๋ยวเพิ่นว่าถ้ายอดขายไส้กรอกทะลุ 5,000 วันนี้ บอกเลขทันที เฮ็ดจั่งใดค่อยสิทะลุล่ะมาเดี๋ยว เอาบอกพิกัด
บอกพิกัด
ร้าน
อันนี้หยัง
ร้านอิหยัง จำชื่อร้าน
ร้านเจ๊แดง
ร้านเจ๊แดงคนเดิม โอ้ บ่แม่น
ขนาดครัวอีสานพุ้นน่ะ
เออ โอ้ย เจ๊แดงอาหารอีสานตามสั่ง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ยอดขายส้มงัววะ 5,000 ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนว้า
ถึงแน่นอน มื้อนี้ล่ะ ถึงแท้ เอ้า
อะไรคะ ไส้กรอก ไส้กรอก
บ่ได้มาหาเป็นปีแล้วเด้ มีเลขเด็ดๆ เด่นๆ ก็ฝาก FC บอกพี่บอกน้องแหน่จักหน่อย ทางพุ่นเพิ่นเร่งรถไถบื้อๆ แล้ว เพราะแม่นผู้บ่าวเพิ่นให้แล้วบ่ เอ้า บ่เป็นหยัง โอ้ พ่อใหญ่กะ บ่เห็นกันโดนแล้วเด้ พ่อใหญ่กะก็ได้
บ่อยแล้วบอกเลขนี่
เด้ โอ้ย เราบอกเลข เมื่อกี้เราก็บอกแม่นแล้วฝันว่าเราเบิ้ลรถใส่
บอกเลขนี่นะ เลขทะเบียนรถนี่ หมาน
เด้ เส แม่นอีหลีบ่ เอา มา มา ไปดูกันเลย มา เพิ่นว่าออกทุกงวด เจ๊กล้วยปากแดง เจ๊กล้วยคนมีเซนส์นะครับ นานๆ มาที ตามจนได้ละ นี่ เห็นบ่ นี่ เอาจังได อธิบายให้ฟังแหน่ อธิบายให้ฟังแหน่
นั่น งวดเมื่อกี้ออก 63 เนาะ ตอนนั้น 63
63 แล้วมาออก
ออก 31 เอา
ออก 31
บัดตอนนี้เหลือ
เหลือหยัง
16 ก็ 10 นี่ ให้ได้ออก
30 ก็
เออ 30 พร้อมจับเอา
บ่ทันได้ออก 31 ออกแล้ว
ภายในสี่ตัวนี่
63 ออกแล้ว
จ้า
ภายในสี่ตัวนี่จับเอา
จ้า แม่นจ้า นั่น นี่แหละทะเบียนรถลูกคนหมาน
FC เพิ่นถามว่าแม่นเจ๊กล้วยคนเดิมบ่
แม่นจ้า
แม่นจ้า
แต่ว่าน้ำหนักขึ้น
ฮะ น้ำหนักขึ้น โอ้ น้องมังคุดได้ไปไหน น้องมังคุดอะ
น้องมังคุดไปทำงาน แล้วค่ะ
โอ้ไปทำงานบ่ได้อยู่แล้ว
นี่รถทะเบียนนี่ เลขสามตัวลาวนะเนี่ย
บ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยว
บ่ได้เขียน
ถ้าแม่นเจ๊กล้วยจะซื้อเองเนี่ยในสี่ตัวนี่สิซื้อตัวใดงวดนี้
งวดนี้นะงวดนี้ซื้อ 16
มักตัวใด 16
16กับ19ละ
16กับ19
แม่น
30ได้บ่เอาหรือ
30เนี่ยตามทุกงวด
31ออกแล้วเนาะ
จ้ามันนี้เหลือ30 30กับ10 16กับ19
มีตัวใด บอกไหม
30กับ10 16กับ19จ้ะ
เป็นเลขสี่หางเนาะ
จ้าสี่หางเท่านี้แหละจ้ะ
อ้าว
จ้า
ได้แล้วพี่น้อง เอาเจนได้แล้วเพิ่นว่าสิบ่บอกได้ตอนแรก
ว่าสิบอก
บ่ได้มาเกือบปีแล้วเนาะ
จ้า
FC ลางคนเพิ่น
แล้วแต่อันดวงเด้อจ้าถ้าถือก็มีวาสนาน้ำกันถึงได้อยู่
FC เพิ่นก็คิดฮอดอยู่เพิ่นว่าไม่ไปตามเจ๊กล้วยกับน้องมังคุดหน่อย ตอนนี้น้องมังคุดไม่อยู่
น้องมังคุดไม่อยู่
น้องมังคุดไม่อยู่ อยู่แต่เจ๊แดงเดี๋ยวจะไปถามเจ๊แดงอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้เอาสั้นๆ ตัวเลขตามนั้นเนาะอ่ะลำลากันไปอย่าลืมเด้อมาอุดหนุนร้านอาหารอีสานเจ๊แดงเสียกะนะครับ อยู่ที่
ไปไหน
ฮะน้องมังคุดไปไหนขึ้นฮอดน้องมังคุดบ่อ่ะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวบอกทีหลังก่อน
บางคนสะดุ้งแล้ว
ร้านอาหารอีสานเจ๊แดงเสียกะนะครับ อยู่ที่
ถือแล้วก็มาสั่งใส่กรอกอะไรหลายเด้อ
อยู่ที่สามแยก
เทียดให้เบิ่งนี่
สามแยกหนองสองห้องนะครับ
ส่ง
จากบ้านอย่างบัวแอดก็จำบ่ได้บ่ได้มาโดนแล้วโดนๆมาหาเพิ่นเทื่อนึงเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งตามนั้นเด้อตัวเลขเนาะอ่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาครับมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็บอกถือถือถือกับว่าตามเพิ่นเรื่อยตอนหลังๆมานี่บ่ได้มาเนาะก็มื้อนี้มีโอกาสมานั่งกินข้าวที่ร้านเพิ่นก็ตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ให้ตามนั้นนะครับอ่ะไปพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกการกดแชร์ทุกการกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น